ก็สำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะก็ถือว่าเป็น
รวมทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่เรามีอยู่ครับรวมทั้ง สุพรรณบุรีเองได้ชื่อว่าเป็นเพลงที่เป็นเบญจภาคีเมืองสุพรรณบุรีเองที่มีศิลปินไทยเดิมต่างๆแล้วก็มีดนตรีต่างๆที่ที่ค่อนข้างเยอะแยะอยู่แล้วครับ
สุพรรณบุรีเป็นผู้เยี่ยมเยือนชาวไทยมากกว่า สามจุดสาม ล้านคนครั้งและสามารถสร้างรายได้สู่ท้องถิ่นมากกว่า หกพัน ล้านคน นี่คือสิ่งที่เห็นในเชิงประจักษ์ว่า
ที่ให้กับคนรุ่นใหม่ ได้เรียนรู้ได้พัฒนาทักษะ
ที่ให้เด็กเยาวชนคนสุพรรณบุรีศิลปินคนสุพรรณบุรีรวมถึงกลุ่มด้อยโอกาสกลุ่มเปราะบางได้เนี่ยได้มามีพื้นที่สร้างสรรค์
เพราะว่ามันสื่อให้เห็นถึงรางวัลที่จังหวัดสุพรรณบุรีได้ สุพรรณบุรีเป็นผู้เยี่ยมเยือนชาวไทยมากกว่า สามจุดสาม ล้านคนครั้งและสามารถสร้างรายได้สู่ท้องถิ่นมากกว่า หกพัน ล้านคน นี่คือสิ่งที่เห็นในเชิงประจักษ์ว่าสุพรรณบุรีหรือว่างานที่
การพัฒนาการของการจัดการแสดงต่างๆเราก็จะมีการแสดงการแสดงประกอบแสงเสียงการแสดงมัลติมีเดียทุกอย่างจะเริ่มจากที่นี่
เพลงเกี่ยวข้าวนะไหว้ครูเพลงเกี่ยวข้าวที่สอนเราแต่ก่อนมา
เฮ เอาเฮ
เชิญมาสุพรรณเลย
สมบัติศรีประจันครับและคุณสมหญิงศรีประจันนะครับอีกหนึ่งศิลปะทางด้านดนตรีครับเดี๋ยวเราจะไปรับชมนะครับวิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรีขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ
ค่ะ
จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เหมือนเดิมคิดถึงกันอยู่ไหมห่างกันแสนไกลเป็นอย่างไรสบายดีหรือเปล่าผู้ฉันกลัวว่าเธอไม่สบายใจก็เลยเป็นห่วงก็มีแค่เธอเธอคนเดียวที่ฉันยังเป็นห่วงห่วงตัวเธอ
ฉันคอยห่วงใย
คืนนี้ฉันคอยห่วงใย
ให้เธอมาพิงซบไหล่
เพราะเธอคือดวงใจ
เสียงปรบมือนะครับ วิถีใหม่สุพรรณบุรี World Music คีตะอัศจรรย์สุพรรณบุรีปาฏิหาริย์แห่งรักนะครับนะครับขอมอบดวงใจนี้ให้กับแฟนๆทุกคนขอมอบดวงใจนี้ให้กับคนสุพรรณบุรีทุกๆคนครับ
โอ้ นะ ได้ค่ะ แล้วก็ต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมนะคะ พี่พี่ช่างภาพเรียบร้อยไหมเอ่ยโอเคนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการนะคะ เรียนเชิญด้านบนเวทีค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญร่วมถ่ายภาพนะคะ
ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
สุพรรณบุรี so please come and join us with the miraculous melodies of Suphanburi, the miracle of love.
ขอกดไลค์ให้รูปหนึ่งครับกดไลค์ให้หน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวปิดท้ายกันที่รูปดวงใจกันหน่อยนะครับ
ค่ะ เรากดไลค์ก่อน
ช่างภาพนะครับฝากจะ mini heart จะดวงใจใหญ่ดวงใจเล็กจะ사랑해요ด้านล่างได้หมดเลยนี่คือดวงใจทุกดวงมารวมตัวกันครับน้องแพน
แสดงความรัก เลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เราสองการแถลงข่าวในวันนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวต่อไปวิดีโอค่ะท่านโบกมือได้ค่ะ
เอากล้องวิดีโอบอกไม้บอกมือ
เย้ สามารถขยับได้โบกมือได้เลยค่ะโบกมือได้เลยค่ะ